สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้อยู่เกม Roblox เช่นเคยเนาะ อยู่กับ map ขุดอะไรไม่รู้ เออมันเล่นไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ผมไม่มามาเล่นเหมือนกัน มือใหม่ ไม่มีคลิปจะลง โอเคผู้ชม ตอนนี้เรามารับของกัน เสียงรับของโคตรดังอะบอกเลย อันนี้เปลี่ยนที่ขุด เอามามามา เอ้ย ไอตรงนี้คือ สมบัติปะ เราลองขุดไปดู ใช่ด้วย ตัวอะไรอะ ด็อกกี้ หมา ผมจะขุดขึ้นอะ ผมขุดขึ้นไม่ได้ผู้ชม เราจะบอกเราต้องขึ้นไปขุดใหม่ เอาหมาทำอะไรได้อะ อ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย มาได้ตอนไหนผมก็ไม่รู้ กดรับ แอค เอาได้อันใหม่แล้ว โอเค อะไรครับเนี่ย เกมนี้เกมบ้าเลย อ๋อ มันได้ขุดได้นะตรงเนี้ย หรือขุดได้ป่ะ ไม่ได้ ได้ได้ได้ ตรงนี้ขุดได้ ข้างใน ตรงนู้น จะขุดไงอะ โอเค อยู่กัน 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 ผมเล่นแป๊บเดียวผมมีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สี่แสน อ๋อ ราคาก็โอเค สมส่วน เราไปตรงไหนดีนะ ตรงนู้น เราจะเข้าไงวะ หาทางเข้าก่อน ไอ้ตรงนี้น่าจะได้ ต้องขุดข้างบนให้ได้ มา มา ขุด เฮ้ย อันใหม่ โอ้โห อันใหญ่ อันใหญ่ขึ้น อันใหญ่ขึ้น กูขุดไม่ได้ไง ปัญหาคือขุดไม่ได้ ไม่ใช่อะไร แปะ แปะ ล้างหมด มันได้เงินเยอะมากเลยอะ เออ ผมต้องขึ้นไปตรงนั้นแน่เลย แล้วก็ขุดตรงนี้ เนี่ย ใช่แล้ว ได้ได้ได้อยู่ เราก็เดินอ้อมไป ขุด เฮ้ย มันติดอยู่ตรงเนี้ย ขุดไงวะ อ่ะ ลงไป อันนี้อะไร ชั้นอะไรอ่ะ ชั้นสลาม ชั้น อ๋อ เนี่ย ฝั่งขวา น่าจะเป็นพวกหินทรายอ่ะ เฮ้ยได้วัวมาวัวเท่าไหร่ อ๋อใส่ได้สามตัว ข้างหน้า มีเพชรอยู่ข้างหน้าเราครับ เออแล้วไงต่อ เราลงไปก่อนแล้วกันฉันเห็นแล้ว เล่นเกมบ้าอะไรอยู่นะครับตอนนี้ ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะโห อ่ะนั่นไงเงินเอามา เจ็ดสิบเอ็ดแคสแต่ได้ทีทีละล้าน bedrock bedrock ของจริงมันไม่ได้แข็งแรงนะผู้ชม นะ <laughs> ทุกคนที่แข็งแรงเพราะว่ามันอยู่ในไมค้าหมดละ มีคนอยู่ตรงนู้นตรงนู้น เอาไปหาเขาดีกว่า แต่ได้เงินเริ่มน้อยละ ซื้อก็ได้ปะ เออเร็วขึ้นเยอะสวัสดีเพื่อนเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นอะ แล้วเราจะขึ้นไงอ๋ออันนี้มีออโต้ เกม เอ เค ไหมเนี่ย อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน เราลงเราลงไปสุดเราได้อะไรอ่ะเราลองลงไปข้างล่างสุดเลยผู้ชม ลาวาแสบตาคนดูแสบตาแน่นอน เอ่อหมุน มา หมุนใหม่ เหมือนพูดเลยอะไรวะ หนึ่งนะปิดก่อน หลุดไม่ได้เออตรงนี้อ่ะแล้วมาตรงนี้เออนั่นแหละ ขอดีๆ เหมือนเดิม สุ่มก่อน อ๋อเรารีใหม่เอาแค่นี้เหรอเกมมีแค่นี้ What the heck เราก็วนไปวนมาอย่างนี้เหรอ โกลเด้น โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงก็เปอร์เซ็นต์ยาก เราสุ่มก่อนดีกว่า อ่ะหมุนใหม่ เปอร์เซ็นต์ยังไงมันคิดว่าผมว่าหมุนใหม่นะเยอะสุด เพชรมันได้ง่ายอ่ะเบสิก อ่ะเสียตังค์สิบเก้า Robux เกมบ้าอะไรเนี่ย แบ็กมา ผมอยากได้สองเปอร์เซ็นต์อ่ะ อืมพูดสองเปอร์เซ็นต์เอา เอาตัวนี้ก็ได้ ไอ้พวก เรียบร้อย Legendary เกมเราเหลือสองเปอร์เซ็นต์ มีคนขอเอฟเพื่อนเนี่ย epic เราเหลือสุดท้ายแล้ว เอ่อ ขอหน่อยหน้า มันกวนครับมันกวน พอละพอละขี้เกียจละ อ๋อมีอ๋อมีหลายด้านเห็นด้านตรงนู้นไหม มีหลายด้านมีหลายด้าน ต้มต่อ ได้มาอีกตัวหนึ่ง เอาเรามาอัปเกรดกันครับ อ๋อเรียบร้อยแตก เปอร์เซ็นต์มันอัพน้อยนั่นน่ะ เออเราต้องทำอะไรต่อวะ อ๋อล้อคือเราต้องขุดเป็นล่างสุดโอเครอบหนึ่งมา เพชร เราเอา equal equal base โหเร็วนั่น นี่ตัวอะไรอ่ะ ที่แท้ไม่ต้องใช้ไอ้อันนั้นก็ได้เรารอสุ่มวงล้ออ่ะให้ได้ตัวนี้ โอ พี ก็จบแล้ว ขุดแป๊บเดียว เงินไม่สนใจแล้วขี้เกียจแล้ว มันเป็นเลี่ยนแล้วเล่นไม่ถึงยี่สิบนาที รวยจัด ชีวิตจริงรวยแบบนี้ก็ดี โอเคเราอยู่ชั้นสี่ร้อย เดี๋ยวลงไปลงไปลงไป เปิดออโต้ก็ได้เนี่ย เรามาหมุนต่อดีกว่า ได้เพชรไม่มีอะไร ห้า บี เซนมันต่างกันเยอะปะ ต่อยหนึ่ง อนาคตน่าจะฟาร์มนานผมคิดว่าตอนแรกแรกง่ายแบบนี้ มันวนไปเรื่อยๆอ่ะสิใช่ปะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยดิ มีวนไปวนมาผู้ชมแบบแบบนี้มีแค่เนี้ย เกลือ มาสุ่มต่อ ไม่ได้สุ่มซื้อ เรามาใช้เอ่อ Active นี่อันใหม่แล้วปะอันใหม่แล้วอันใหม่แล้ว อันนี้รอบสุดท้ายเราไปเปลี่ยนด่านแล้วผู้ชมไม่ไม่น่ามีอะไรยาก เกมมันให้ เอ เอฟ เค อ่ะ ให้คนมาเล่นแค่นั้น อ่ะสวัสดีเพื่อนขอแซงนะ เพื่อนมันใช้เนี่ยแบบเรานี่อ่ะ เราต้องแซงเขาไม่ใช่เหรอทำไมเขาแซงเรา teleport เมื่อก็ไม่แย่ Only nine Robux ten เราลองเปิดไข่นี้ดู cactus map ทะเลทรายไง camel อูฐ นี่ zebra zebra ม้าลายนี่ fox เอ่อ บ้าอะไรวะ ชื่ออะไรอะ fox อะ ผมไม่รู้ว่า ผมเรียกไม่ถูก เออ cactus เยอะเนาะ camel เออพูดปุ๊บมาปั๊บ fox ชัวร์ต่อไปเชื่อผม ยีราฟ แล้วเหลือสองเปอร์เซ็นต์อะ zebra ส่วนผมจะเป็นบ้าก่อนเนี่ยเล่นแบบนี้เนี่ย มาให้เลย camel อีกแล้ว ขอ fox ได้ไหม เอาหน้าเนี่ยเอาหน้าโบนี้เดียวเองอันสุดท้ายละ อ่าพูดเล่นพูดเล่นเอาต่อต่อ เนี่ยเราต้องหลอกมันไงผู้ชม โอ้ ไม่มีอะไรเลย หมายถึงแบบเนี้ยไม่มีอะไรเลย เล่นแก้เบื่อก็ได้นะ คิดว่า พอละพอละพอละ ม้าลายน่าจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เล่นเปล่าไม่เล่นครับเราเราชัวร์ ก็มีอะไรอัปเกรดอะไรไหม ไม่น่ามีแล้วมั้งขุดเลยละกัน อันนี้ขุดนานวะ นี่อะไรนะ สิบสี่ เค ผมว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยเนาะ อ่ะเรามาอยู่หน้านี้กันเถอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผู้ชมคลิปนี้มีแค่นี้แหละ เกมบ้าอะไรไม่รู้ โอเคเนาะแต่เล่นแก้เบื่อได้ไม่มีอะไร รับ sponser ครับถ้าใครดูจบเนาะรับ sponser แค่นี้แหละครับบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่เนาะ